พี่บอยครับอยากให้พูดถึงเกมวันนี้นิดนึงครับพี่บอย
จะบอกยังไงเดีย มีเวลาซ้อมน้อยนะครับเอาอย่างแรกก่อนคือมีเวลาซ้อมน้อยแล้วก็พี่ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแท็กติกด้วยแหละเปลี่ยน formation นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการเล่นระบบหลัง4ครับเป็น 4-2-3-1 4-3-3 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเริ่มต้นเกมเหมือนจะดูดี พอเริ่มเล่นไปเหมือนกับความเข้าใจมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประกอบกับการเสียประตูก่อนโอเคทั้ง3เกมเลยตั้งแต่ ลีกเกมแรกแล้วก็ ช้อปปี้คัพรวมถึงนัดนี้มันก็ทำให้เกมมันดูยากขึ้นไปอีกความละเอียดในการรับส่งง่ายๆบางทีมันก็ผิดพลาด แต่ว่า ตอนพักครึ่งก็พยายาม บอกน้องๆว่า โอเคเวลามันพักน้อยแต่ว่าเราจะเอามันเป็นข้ออ้างไม่ได้ครับที่จริง ทุกคนต้องลืมเรื่องนั้นไปก่อนโอเคปรับเรื่องสภาพจิตใจก่อนแล้วก็ โฟกัสกันใหม่ครับผมก็กลับมาลงในครึ่งหลังที่จริงก็ยังไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าเรามีอาวุธที่รู้สึกว่ามันหลากหลายขึ้นโอเคนอกจาก พวกที่มีความเร็วที่วันนี้ใช้การไม่ได้แล้วเนี่ยโอเคเราก็ยังมีอาวุธอื่นๆซึ่งโอเคพอเปลี่ยนไปแล้วก็มันก็ตอบโจทย์กับเกม กับพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ครับผม
ถามต่อครับพี่บอยกับเกมนี้เถอะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ต่อเนื่องจากช้อปปี้ครับที่พลิกกลับมาชนะเกมนี้ก็พลิกกลับมาชนะอีกแล้วครับ
ครับ
มองตรงนี้ยังไงบ้างครับพี่บอย
พี่คิดว่าเรื่องนี้เราคุยกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วตอน pre-season นะครับเป็นเรื่อง short term ที่ต้องทำก่อนคือ อย่างปีที่แล้วตอนช่วงปลายฤดูกาลเราก็เจอสถานการณ์แบบนี้แล้วรู้สึกว่าเด็ก pressure แล้วค่อยกลับมาไม่ค่อยได้โอเคพี่ก็บอกว่า short term คือปรับเรื่องสภาพจิตใจให้รู้สึกเราแกร่งจากข้างในอ่ะโอเคไม่ว่าสถานการณ์ในเกมมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เล่นดีไม่ดีหรือว่ายังไงเงี้ยช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันซึ่งมันก็ส่งผลในทุกๆเกมแต่ที่จริงพี่ไม่ได้อยากให้เป็นเพราะเราก็อยากให้รู้สึกว่าเอ้ยครึ่งแรกเราก็ performance ดีอะไรอย่างเงี้ยยิงประตูนำอะไรเงี้ยมันยังไม่มีแบบนั้นสักเกมเลยโอเคแต่ว่า ครึ่งแรกไม่ดีครึ่งหลังก็กลับมาได้อะไรเงี้ยก็มันเป็น ในส่วนดีมันก็มีแล้วก็คิดว่าตอนนี้ สปิริตทีม พี่คิดว่ามันดีอยู่แล้วแต่คราวนี้ performance ต้องดีตามตัวสปิริตทีมไปด้วยครับ
แสดงว่ามองว่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดีเป็นโมเมนตัมที่สร้างความมั่นใจกับ BG หลังจากนี้ไหมครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สร้างความมั่นใจก็ได้แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วที่จริงผลการแข่งขันมันก็สำคัญที่สุดแหละแต่ว่าเราก็อยากให้ ได้ ระบบหรือวิธีการเล่นที่มันรู้สึกเคลียร์กว่านี้นะครับแล้วก็ให้นักกีฬารู้สึกว่าระบบมันนำตัวนักกีฬาไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีผู้เล่นค่อนข้างหลากหลายโอเคผู้เล่นที่เล่นกับพื้นก็กลุ่มหนึ่งผู้เล่นที่เล่นภาค กลางอากาศผู้เล่นสูงใหญ่ก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อดีที่พี่บอกว่าบางเกมอะสตาร์ทอันนี้ไปก่อนได้ผลไม่ได้ผลก็เราก็มีอาวุธอะไรที่ปรับเปลี่ยนได้แล้วก็มันก็สร้างความมั่นใจให้นักกีฬาด้วยเวลาที่รู้สึกว่าปรับเปลี่ยนแล้วเขาทำได้อย่างเงี้ย
ครับถามพี่บอยฮะตอนเนี้ยก็เข้าใกล้ ACL 2 ก็ประมาณเดือนหน้าเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยคิดว่าน่ายังเหลือเวลาสำหรับการปรับเรื่องของผู้เล่นต่างชาติอะไรอยู่คิดว่าจะมีการปรับผู้เล่นต่างชาติหรือจะเสริมเพิ่มไหมครับสำหรับ
ครับ ที่จริงเรามีลานิวที่เขาเหมือนกับ น่าจะกลับมาได้ทันนะครับก็ต้องรอดูลานิวอีกคนหนึ่งครับผม
ถามถึงวันนี้บ้างครับมาเตโอฟอร์ซานารี
ครับ
วันอังคารที่ผ่านมาโดนใบแดงแต่เกมนี้นี่เหมือนเป็นฮีโร่เลยครับกลับมายิง2ประตูพาทีมชนะ
ครับ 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 ครับ
พี่บอยได้พูดอะไรกับมาเตกับฟอร์ซานารี
คือที่จริงไม่ได้บอกอะไรเขาเยอะก็คือรู้แหละว่าเขาก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นคนผิดที่ว่าให้ทีมเหลือ10คนแต่ว่าเขาก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันแล้วก็ให้ทีมกลับมาได้โอเควันนี้ก็สตาร์ทเขาไว้เป็นตัวสำรองคือเราก็อยากจะเหมือนกับ ให้เขาอั้นหน่อยโอเคถ้าสมมติว่าพวกเจหรือว่าเท่ที่มีความเร็วแล้วเขาลงไปทำได้อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนเขาลงมาเป็นท้ายเกมก็เขาก็ได้เล่นอยู่แล้วที่จริงวันนี้พี่ก็วางแผนว่าเขาจะได้เล่นในช่วงท้ายอยู่แล้วแต่มันจังหวะมันพอดีว่าลูก กับพื้นเราเล่นไม่ได้วันนี้ก็เขาก็รู้สึกว่า มั่นใจขึ้นมา ในระดับหนึ่งครับแต่ว่ายังมีหลายจุดหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงให้เล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมด้วยครับผมทั้งฟอร์มส่วนตัวแล้วก็ทีมเวิร์กด้วย
ฮัลโหลครับก่อนอื่นอยากให้โค้ชพูดถึงฟอร์มการเล่นของลูกทีมแล้วก็ผลการแข่งขันในเกมวันนี้ด้วยครับผม
Yeah, please talk something about the team performance and our players' performance today.
Yes, same, same. We prepare the team very well, no? The players. And you make a first half very, very good. Same, same last game against Buriram. And the same detail in second half, no? We need to push some mistake, but this is part of the game. And we hope, for the next game, prepare yourself for start to win the first 3 point.
ครับก็บอกว่า ในครึ่งเวลาแรกเราเล่นได้ดีมากนะครับเหมือนกับเกมที่แล้วที่เปิดบ้านเจอบุรีรัมย์เลยแล้วก็ครึ่งหลังเราก็ยังคงมีความผิดพลาดซึ่งจะเป็นความผิดพลาดที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเราจะกลับไปทำการบ้านแล้วก็ มองสำหรับเกมต่อไปในบ้านครับ
ถามโค้ชครับ กับสถานการณ์ตอนนี้2เกมกลายว่าลำพูนขึ้นนำก่อนแต่ว่าจบลงด้วยการพ่ายแพ้แต่แน่นอนว่ามันเจอทีมใหญ่ตรงนี้มองว่าหลังจากโปรแกรมตรงนี้ผ่านพ้นไปแล้วในถึงนัดที่3ถึงนัดต่อไปเนี่ยตรงนี้มองว่ามันจะผ่อนไหมครับกับ2เกมแรกที่เจอทีมใหญ่เลย
He said like we have passed two game and have the big team. Now in the third game, what do you think about our performance will be up or stay like this?
No, no, no. Normally, every game you play for a win, no? You see, Maybe you see also game against Buriram, we attack a lot, no defender. Also, today also same, you know. We don't play like small team, you play like big team, you come respect BG, you come with wow, full power, and the player push, the player have opportunity to score. But this part of the game, we need to learn about our mistake, yeah, because you start to win the game and to met direct, you have some mistake in about discipline or something, but I'm very happy because the players make the job. But you need the same organize better for the win next game.
ครับในทุกๆเกมเป้าหมายของเราก็เล่นเพื่อชัยชนะอยู่แล้วครับจะสังเกตว่าเราไม่ได้มีการมาเล่นตั้งรับเลยไม่ว่าจะเจอบุรีรัมย์หรือว่าทีมใหญ่อย่าง BG ทั้งสองทีมเป็นทีมใหญ่ เราก็จะกลับไปทำการบ้านในข้อผิดพลาดเหล่านั้นครับเพื่อมาเติมเต็มและจะมองไปทางในอนาคตมากกว่า สิ่งที่ผ่านไปคือเราเอามาเป็นบทเรียนเราจะไม่เอามาเป็นตัว push ตัวเราเองว่าไม่มีแต้มเลย เรามองว่าเราเล่นได้ดี แค่ไปปิดจุดบกพร่องแล้วก็ทำให้สิ่งที่ดีให้มันดีขึ้นครับ
ถามถึงวันเดอร์เลต่ออีกคำถามหนึ่งครับกับอนันต์ยอดสังวาน ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เจ้าตัวทำผลงานได้ถือว่าไม่เลวทีเดียว แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เองก็เหมือนว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายตรงนี้อยากให้วันเดอร์เลอัปเดตนิดนึงว่าสำหรับทางด้านของโฟแบร์ร่างกายถือว่าพร้อมมากแค่น้อยแค่ไหนครับ
He said like talk about Faubert because today he played pretty good about his performance, but he would like you to update about how does he the fit are him because last game he cannot play 90 minutes.
Yes, the same, you know, for Ben before the game against Buriram, no, he may have one bad week, you know, bad week because to be sick, you know, to be sick in the about the health. He stay 5 days in hospital now, and they make a big effort for play against Buriram. And today also now because you don't have too much training for him recover, you know. But I am very, very happy with what the performance of him, you know, because you need ready, because it is you have many players for help the team. He may give your best until he stay in the field, he help the team a lot. But it's part of the game, you know. Him to feel some tired, you need to change with the players. But I no regret because I am very proud what another player enter for help the team.
ครับก็เหมือนกับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ครับเพราะโฟแบร์ในนัดที่แล้วเขาเพิ่งนอนโรงพยาบาล 5 วัน แล้วเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ 3 วันก่อนเจอบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เขาก็ยังอยู่ในโปรแกรม Recovery สำหรับสภาพร่างกายหลังจากการอาการป่วยของเขานะครับการซ้อมกับทีมก็ยังไม่ได้เต็มที่แต่ทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสในสนามเขาก็ทำดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้จนแล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายทั้งโค้ชและก็player เขาจะถามไปก่อนว่ายังเล่นไหวไหมถ้าไหวเล่นแต่ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆก็ต้องดูผู้เล่นคนอื่นซึ่งทั้งสองฝ่ายถือว่า win-win ทั้งคู่พอนักบอลบอกว่าไม่ไหวเปลี่ยนโค้ชก็พร้อมจะเปลี่ยนผู้เล่นเข้าไปทำหน้าที่แทนครับ
ในฐานะคู่แข่งของ BG ในวันนี้มอง BG ยังไงบ้างครับ คิดว่าอะไรที่ BG ทำได้ดี แล้วทำให้แบบว่าเกิดข้อผิดพลาดในเกมของลำพูนบ้างครับ
You said like our opponent today is BG. What happened in the game? That what is strong point of BG? What are, or what the weak point or weakness points to make the BG game win today? Talk about BG, not Lamphun.
Yes, no, BG, same, same, we know, no, when they start to make long ball, no, because have it high players up, no, and you know when you have some mistake about the discipline, about back the line, for to be more compact, then take the chance, no, that's the reason, then make same, same in the cup, no, then we press, start long ball. If you don't have concentration, many times you have a problem, no, only BG, many teams play like this now in the football, no, when they have danger, then start to give the ball up, the up, and we don't have patience for control the game, for control the ball, and give chance to them. But I talk again, no? I congratulations for victory for BG, congratulations for my team, and I hope next game is supposed to win the game, 3 points.
ครับเขาก็อันดับแรกเขาก็ขอแสดงความยินดีกับ BG ก่อนนะครับแล้วก็จุดแข็งของ BG จุดเปลี่ยนของเกมวันนี้ก็คือการเติมผู้เล่นสูงใหญ่เข้าไปในเป็นการเล่นกองหน้าและเล่นบอลยาว คราวนี้ในการสื่อสารแล้วก็วินัยของเกมรับของเราเนี่ยอาจจะมีหย่อนยานอาจจะมีข้อบกพร่องในบางช่วงเวลา ก็ทำให้เขาด้วยคุณภาพของนักเตะของ BG ก็สามารถเปลี่ยนจังหวะเหล่านี้เป็นประตูแล้วก็นำมาสู่ชัยชนะได้ครับ